โอเคผมก็ขอสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนเลยผมขอสู่เกม Hero of the นะฮะกับ อืม Road to Rank part ที่หกแล้วผม จากที่เราอยู่ Silver อันที่หนึ่งนะฮะ เราจะพยายาม part นี้เราจะทำการไต่ให้ได้นะผม ไต่ rank ไปสู่โกสาม ถ้าทำได้นะ ใช้คำว่าพยายามกันละกัน อืม แล้วก็กดมันไปเรื่อยๆฮะ เราอยู่เลนคนเดียวเราต้องทำใจให้ผมตรงเรื่องนี้นะฮะ ไม่โดนไม่โดน แย่แล้วอย่างงี้ ชินโดนแน่
Cherry Popper.
<laughs> วายวาย เราเขาไม่กินเราแล้วครับผม เราอยู่เฉยๆอยู่คนเดียวเราต้องทำใจ แม่งคนอยู่มาแย่งกลางไอ้ห่า ตายขึ้นมาทำไงเนี่ย
ศัตรูหายไป
ตายขึ้นมานี่ ร้องไห้ฟ้อง โอ้โห จ้ะมึงนี่ดีดี โอ้โห มาบอกตอนมันมาแบบ มาหากูพอดีเป๊ะเลย
ศัตรูหายไป
เออ ไอสัตว์ อยู่บนนี่แหละ อือหือ มึงห้าสังเกตบางก็ได้ ห่วย
When do the real warriors show up?
ดูดิ กูดีเลยนะไอสัตว์ไม่ใช่ตัวแทงที่ผาย เล่นทีไรแม่ง เหมือนมีคนอยากให้กูเป็นตัวแทงนักอะ นี่กูเล่นอะดีลีไอ้เหี้ย โอนแม่งทุกอย่างเลยเหี้ย โอ้โหกวนส้นตีนว่ะ ไอ้เหี้ย มันรู้ว่ากูอยู่ลำบากมันก็ไม่มาช่วยกู โอ้โห พวกมึงนี่มันความคิดสร้างสรรค์จริงๆว่ะ ความคิดมึงโคตรบรรเจิดกันเลย โอ้ความคิดนี้ยิ่งกว่าโรเบิร์ตไอน์สไตน์สิไอสัตว์ชิบหาย ไอ้เหี้ย skill มันเจาะจงไปไหนวะแม่ง ปลาให้เฉียดก็ปลาไม่ได้เลย
โจมตี
What a mess!
วิ่งตามไม่ทันไว้ ไงก็แน่นอนตามไม่ทัน
ศัตรูหายไป
Three's a crowd, dude. Bar, dude.
Mmm, mm, tasty!
Four wipeouts in a row. Comeback.
ไอ้เหี้ย โอ้โห อ่ะกูโซโล่ก็ได้ไอ้เหี้ยมากันสี่คนอ่ะกูคนเดียวก็ได้มาไอ้สัตว์ โหยถ้ามันจะขนาดนี้เลยไอ้เหี้ย โหปล่อยกูอยู่เลนบนคนเดียวไม่พอใช่ไหม ไอ้สัตว์เป๊ปมึงก็แทนที่จะกลางให้กูไอ้เหี้ยแม่
They're getting axed.
เอาไอ้เหี้ย โอ้โหติดอีก โอ้ เอ้ยเจ๋งเจ๋ง นะครับดาวโคตรเจ๋ง ทำไมกูชอบเดินแล้วมันชอบไปแบบ ซุ่มสี่ซุ่มห้าไอ้เหี้ย หน้าอันหน้าอันหน้าอันหน้า
Piece of cake. Too easy. What a mess.
โอ้โห
Waste of time.
โอ้โห ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ ยังได้อยู่นะ ก็ยังถือว่าได้อยู่ หัวร้อนกันเข้าไป หัวร้อนกันน่าดูอะ โอ้โห จะบวกให้ถึงสองนาทีเลยใช่ไหมเนี่ย อ๋อผมจังหวะนี้เราตามมาด้านหลังของแม็กมัดนะผมซึ่งมันไม่รู้ว่าเราอยู่นะฮะเราก็จะทำการ โอ้ยแม่งเอ้ยอะไรวะ โอ้ย
Kongor just got his ass kicked.
เอาให้ตายหน่อยเถอะ
The Legion have destroyed a Hellborn tower. Bow down.
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโอ้โห โอ้โหเกือบเกือบ เกือบตาย
The legend continues. When do the real warriors show up?
โห เชี่ย เกือบตาย โอ้ดีนะเพื่อนเพื่อนเรามีประสิทธิภาพ <laughs> การลอบสังหารเกิดขึ้นอีกแล้วฮะตอนนี้
What a mess!
เอาแยะ
Serial killer.
อื
Down. Double tap.
ม
Damn, I'm good.
เฮ้ย ไม่เห็นหรอครับ อุ้ยเกือบเกือบ
Unbelievable!
เกือบ เกือบตาย ไม่ ไม่เอา โอ้ย เกือบตาย เกือบตาย เกือบตายแล้ว โอ้ย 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 เอ้ย เอ้ย ไอ้บ้า การลอบสังหารนี่มันยากจริงเลย โอ้โห เกือบตายที่น้ำมือตัวเองเลย การบวกเริ่มขึ้นอีกแล้วผม เอา รีบไปไหน ต้องมีการบวกเกิดขึ้นอีกรอบนึงฮะ แต่ว่าไม่รู้ตอนไหนนะฮะ จะภายในเร็วๆนี้ มั้ง กำลังจะมีการปะทะกันครับผม ไปดีกว่า อยากเล่นใช่ปะ อืม เรียบร้อยฮะ
Give up already.
อือนี่ครับผม โอ้โห too easy
Give up already.
easy เลย easy โอ้โห easy สัสโอ้โห ไอ้ยะ เฮ้ เรามีพวกพ้องที่เชื่อใจได้ เรามีพวกพ้องที่เชื่อใจได้เราก็ไม่ต้องกลัวอะไรอีกแล้วผม
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
ไอ้ยะ สักพักนึงฮะไอ้ตัวนั้น นั้นเราได้จัดการไปแล้ว การบวกแม่งเกิดขึ้นเร็วมาก โอ้โห
Unbelievable! Give up already. Unbelievable! Easy. Give up already. The Legion have destroyed a Hellborn tower.
ไอ้เหี้ย โดนด่าเลยสัตว์เมื่อกี้ช่วยกูหน่อยดิ ช่วยไม่ได้จริงๆ
One of your structures is under attack.
ผมเติมยาแล้วก็ไปต่อ เฮ้ยเมื่อกี้เกือบตาย นะครับผมนี่จะเป็นรอบสุดท้ายที่เราจะกดอัดแล้วนะฮะ
A Hellborn barracks has been destroyed. Hail to the champions, baby! Has been destroyed. Give up already.
ครับผมเรียบร้อย Immortal
Hail to the champions, baby!
เรียบร้อย ไอ้ย่าตายเลย เรียบร้อยครับผมในตานี้ก็ชนะเป็นที่เรียบร้อยกับทีมที่โอเค Immortal ด้วยครับผมไปต่อกันรอบที่สองเลย โอเคผมมาต่อกันรอบที่สองกับอาดีดาลินอีกเช่นเคยนะครับผม มามาต่อกันเอลิน รอบที่สองแล้ว หลังจากรอบแรก Immortal ไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกัน รอบนี้มันจะดีอะไรดีขึ้นบ้างนะครับอ่ะ หลังจากรอบที่แล้ว Immortal และรอบนี้เราอาจจะได้ Immortal อีกรอบนึงก็ได้ผม ส่วนเอ่อ คนที่ จะดูกล่องคริสต์มาสนะฮะสามร้อยกว่าบาท บอกเลยว่าของ Hon ไม่เปิดนะ พูดเลยว่า Hon ไม่เปิดถึงมันจะสามร้อยบาทก็จริงแต่ มันสุ่มเอาไงมันไม่ได้แบบเออแบบเป็นกฎที่มันสุ่มก็จริงแต่มันเฉพาะเจาะจงให้เราด้วย เอออย่างเงี้ยถึงจะน่าเปิดอยู่ แต่ว่า สำหรับคริสต์มาสนะผมเราจะต้องมีอะไรที่เจ๋งกว่านั้นนะฮะเราจะไปเปิดกล่องฟีฟ่ากัน <laughs> เออเปิดกล่องฟีฟ่ากันเออกล่องฟีฟ่ามันก็เป็นกล่องมีกล่องคริสต์มาสใช่ไหมอ่าก็เปิดได้เหมือนกันนะผมส่วนเป็นของปิโกะหรือของ Hon นะผม ถ้า เอาไงดี ส่วนของ Hon นะผมถ้าจะให้เปิดนะฮะคลิปที่แล้ว เดี๋ยวต้องดูกันนะผมว่าอยากให้เปิดหรือเปล่านั่นแหละ ของ Hon กับของเออเอาแค่กล่องก็พอกล่องสามร้อยเอ่อห้ากล่องใช่ไหมฮะอ่ะ เดี๋ยวเรา จะดูกัน ใครอยากให้เปิดก็คอมเมนต์ไว้แล้วกันนะฮะในคลิปที่จะทำต่อจากนี้ไปนะผมประมาณพรุ่งนี้ วันที่คลิปเอ่อกล่องฟีฟ่า
ก่อนดิก่อนดิ
Merry Christmas ออกนะผม เราจะดูกันว่า
เออโคตรแหลก
จะมีคนคอมเมนต์ไหมผมว่าอยากให้เปิดนะฮะเดี๋ยวเราจะดู เราจะดูตามคอมเมนต์นะผมว่าจะให้เปิดหรือเปล่า
ก่อนมันกินก่อนมัน
เช็คใครมัน ลั่นบีบแต่เล่นโนพี ไม่เห็นว่ะ skill มันแรงไอ้เหี้ยบอมบ์เดียน แล้วแม่งอยู่กลางด้วยไอ้เหี้ย หนักใจเลย
เอาด้วยเอาด้วย
ทำอะไรอันนา ดีนะเกือบโดนกิน ไม่ทัน โอ้ย ไอสัตว์ เอาลิ้นเสือกเอาลิ้นไปเลียเลียไม้
เอาแม่เอาแม่เอาแม่
Take two, give nothing back.
โอ้ยเฮียตันโคตรนานเลยอ่ะ โอ้ กูว่าจะสู้กูสู้มันไม่ได้แน่เลย กูว่ากูไงกูว่ากูสู้แม่งไม่ได้แน่เลยบอมบ์เดียนนี่เฮีย โอ้ skill โอ้ยเฮีย skill แรงกว่าดีลีนี่ โกงกว่าดีลีนี่มั้งเฮียแรงที่หา skill ช่วงแรกๆเกมอย่างเงี้ยแหละเฮียโดนแม่งกดไปไม่เป็นไร แค่ช่วงแรกๆเกมยอมโดนกดไปแล้วกัน
ศัตรูหายไป
ตีนเลยเฮียนี่ มันได้เฮดอ่ะ อยากเล่นโนรูนมากเลย
ศัตรูหายไป
ไม่ไหวอ่ะ อืมอืม เอาดิ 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 เชี่ยเอ้ย แม่ง power supply อีกโอ้โห โอ้ย ไอ้ อุ้ยสัตว์
แม่ไม่ได้ยังสามตัวมึงบอก โอ้ก็ลงไปล่างทำไม
โจมตี
อืม เอาดิ โอ้ยกว่าจะได้ มาครับผมตาม ตาที่ได้วางเสาไว้นะตอนแรก อะไรของฟินวะ
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
เออแดกไอ้เหี้ย
Take two, give nothing back.
โอ้ โคตรเออแดกไอ้สัตว์ชิบหาย โอ้ยเหี้ย ตานี้ไม่ต้องชนะแล้วไอ้เหี้ยตานี้ แพ้ โอ้ยเหี้ยทีมแม่งก็เล่นอะไรสาเลวชิบหายคุย โอ้โหดู ตาแม่งตาโคตรโชคร้ายเลยไอ้เหี้ย ไอชิบหาย
One of your structures is under attack. Regeneration.
โอ้ย โคตรไกลเลย
โคตรแหลกเลยเนี่ย ไม่โทษใครเนี่ยโทษเน็ตเนี่ย
ไอ้เหี้ย โอ้ย
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
เอามึงไปไหนเล่าโอ้โห โอ้ย ไม่อยากเล่นแล้วตานี้ไอ้ เหี้ยพอแล้วแค่
One of your structures is under attack.
นี้ แรงกูตกอีกแล้วไอ้เหี้ย โอ้ยโว้ย เจอทีมชั่วไอ้เหี้ย เย็ดแม่โอ้ย โอ้ย กูแค่ตัวเดียวยังเอากันไม่ได้เลยครับคิดดู ตายอีกอ่ะ
โอ้แม่เจ้า ไอ้กากเอ้ยสองดอก
โอ้ยเหี้ย เฮ้ยจบแล้วอย่างนี้ไอ้สัตว์ ทีมกูสารเลวมาก ทุกตัว ไอ้เหี้ย มาไอ้เหี้ยวันนี้มาแพ้ไอ้สัตว์มาเว้ย ไอ้เหี้ย เอามึงทำอะไรของมึงเนี่ยโซ โอ้ย อีแม่เย็ด มึงอย่าเล่นเลยไป ไอ้เหี้ย
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
แน่สัตว์เหี้ยสิบหกนาทีป้อมเพิ่งแตกคุย จะเข้ามาเล่นไหมถามจริง ฮ่า เฮ้ยถามจริงกูทำอะไรได้เนี่ยตัวแท้งมีกูก็เหมือนไม่มีเลย เข้ามาทำไมวะไอ้เหี้ยตัวแท้งเนี่ย ไอ้สัตว์ โอ้ ไม่ต้องเล่นไปเหี้ยตัวแท้งไงสัตว์ควยมึงเรื่องทำเหี้ยอะไรเนี่ย
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
โอ้ยสัตว์ ไอ้เหี้ยดูอายืยักษ์ควยเฮ้ยสัตว์ เย็ด แม่เหี้ย
One of your structures is under attack.
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
โอ้ เว้ย
ป๊อกเด้งสองดอก
อืม สัตว์
One of your structures is under attack.
โอ้ยเหี้ย
One of your structures is under attack.
โว้ยเย็ดแม่ กดกดไปเหี้ย โหวตให้เลยสัตว์ โว้ย
Game over.
ไอ้เหี้ย
Legion wins!
มึงขึ้นกันมาได้ไงเนี่ยเหี้ย silver หนึ่ง ไอ้เย็ดแม่ไอ้สัตว์ ควย
You piece of cake. The Legion have destroyed a Hellborn tower. Too easy.
ไอ้เหี้ย เอาเป็นว่า part นี้ จบคลิป See you again next time ไปแล้ว ไอ้เหี้ย